อันนี้เพิ่งแจ้งนะ
ไปที่ไหนอะไรมันก็ไปนะ
รู้ถึงไหมเนี่ยพ่อเนี่ยเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องรื้อไงบ้านหลังเนี้ย
อ๋อยังไงก็ต้องรื้อ
ใช่ค่ะ
มันถึงก็ละไงปล่อยไม่ได้ปวกปวกกินหมด
มันก็เพิ่งปลูกใหม่นะแต่ว่า
ไม่ใช่ถึงวาระหรอกมันไม่มีคนอยู่
ปวก ใช่พี่ปวกกินหมดผมว่าให้ปวกกินเอง
ไม่มีคนอยู่ก็ปลวก
ให้เก็บปวก
ไม่อยู่หรอกก็ขึ้นมาอยู่แทน มันอยู่แทนเฉยๆไม่ว่ามันกินด้วยสิเอาไปนี่ไปไว้ที่หลังตู้ก่อน
อ๋อ ผ่านตัว
ทีแรกหนูว่าไม่ให้เขาปลูกหลังเนี้ยเพราะว่าหลังใหญ่มันก็คนก็
อืม
อ๋อ
ใช่เนาะมันอยู่ไม่พอละ
ไม่มีคนอยู่แล้ว
อยู่ไหนก็จับได้จับจับผลเอาออกมาเลย
เจ๊รู้ไหมว่าถ้าเราปลูกอีกเงินมันก็ถอยลงไปอีก
ใช่ เพราะว่าที่แรกอะน้องชายหนูเขายังมีชีวิตอยู่ไงแต่น้องชายหนูเขาไม่อยู่แล้วไง
ใช่ไหม
เหรอ
อ๋อ
หนูว่าปลูกให้เขาบ้านหลังนู้นเขาก็อยู่กันไม่หมดแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วก็เหลือคนเดียว
หนูว่าลูกคนเดียวอยู่แล้ว หนูว่าลูกสาวคนเดียวอยู่แล้ว
อ๋อ เหรอ
พ่อต้องถามแม่ก่อนนะของไหนที่เขาจะเก็บไว้อะ
ก็ไม่รู้ลงไปอันไหนเดี๋ยวท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนเขาอันไหนไม่ขายก็แยกออกไปครับผมยกรื้อลงไปแล้วกัน
เอออันไหนไม่ขายก็
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยน่าจะเก็บ
อันไหนอันไหนพอ
เนี่ย เอามีดเอามีด
นั่นได้ก็เอาไป
ตอนมันหามีดเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้สับไก่ ลูกค้าสั่งไก่แล้วนะพวกเนี้ย
อ๋อนี่พี่กลับมาอยู่บ้าน
จะให้แฟนอยู่เพราะว่าหนูต้องเที่ยวไปเที่ยวมา
เหรอ
เพราะแฟนเขายังต้องเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรนะ
เอ้ยแต่รักใครนะที่ที่แฟนเนี่ยเขาขายเครื่องทหาร แล้วนี่เขาเปิดร้านอาหาร แล้วนี่ว่ามันมีคนที่ตลาดสังกะสีไม่ใช่เหรอตลาด
และไอ้ปินโตเคลือบอันนั้นสองเถาแล้วมันก็ไปไหนแล้วเราเนี่ย
โกงตัง
อะไรอ่ะ
ไอ้ตัวเคลือบสองเถาที่ว่าไอ้ตัวห่วงมันมันมันหลุดนั่น
ไม่รู้ก็อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่สมุทรปราการก็อันหนึ่งไม่ได้เอามา
ดูมาเลย
เออ
อันนั้นน่ะไม่รู้หนูไม่ได้เอาออกไปนี่
มันก็อยู่นี่มันอยู่นี่หรือ
ต้องค่อยๆรื้อออกเพราะมีจานกระเบื้องอยู่
ไงก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่ามีจานกระเบื้องตัวที่เราได้
มือถือได้ไงเดี๋ยวเขาร่วง
ที่เราจะขาย
อาจารย์กงว่าเบื้องก็เยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูให้แฟนหนูช่วย
ค่ะ จ้าจ้ะ
รองเท้าไม่ใส่พ่อมันมีเศษแก้วเศษอะไรแฮะแฮะแฮะหนูเพิ่งขึ้นมาลื้อเมื่อเช้าแล้วโอ้โหพ่อหม้อบนนี้เต็มเลย
โอ้โหใช่เนาะหมออย่างเงี้ยพี่หมออย่างเงี้ยพี่ขายได้หนูเห็นตลาดนัดก็ขายกันหม้อ
ใช่ หนูเอาไปส่วนมากหนูไปขายตลาดนัดเนี่ย
เจ้าของหม้อไห หม้อใช่ไหมนั่นน่ะพี่เอาไปน่ะแก้วพวกแก้วน่ะไปขายได้
ใช่ แก้วพวกนี้หนูเก็บไปขายแล้วเหลือแค่นี้แล้ว
ดู โอ
ใบละห้าบาทห้าบาทห้าบาท
้ ใช่เพราะหนูก็จะซื้อของที่แบบเขาไม่ใช้กันอะพี่เข้าใจป่ะ <laughs> ซื้อของที่แบบ
ของที่ ที่เป็นคนใช้แล้วอ่ะ
ที่เก็บสะสมเนี้ยหนูก็
นั่นผลไม้เดี๋ยว
เพราะว่าขายของเนี้ยเราต้องเอาไปโชว์
ไหน ไหนก็เก็บคืน
มีแต่ของเด็กรู้ช่วยรู้อยู่
แกก็เนี่ยแต่